ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผม Casting Gaming ที วี ในเกมที่ทุกๆคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ คือเกมนี้มีชื่อว่า Hide.io นะครับ ซึ่งผมก็เป็นหน้าใหม่ด้วยสิที่เข้ามานะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ฮอตและฮิตมากนะครับ มีคนเล่นเยอะมาก แนะนำให้มาเล่นเลยนะครับ โอเค ระหว่างนี้ผมก็กำลังรอเข้าเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ เอ เมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ ชาตินี้จะเสร็จไหมก็ยังไม่รู้ทีนะครับ เรียบร้อย เข้าร่วมเกมเลย นั่นไงอ่ะ อ้าว เกมได้เริ่มเล่นไปแล้วรอเริ่มเกมหน้า เยี่ยมสิครับ แล้วก็เป็นคนดูเฉยๆ ไม่เป็นไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ บ๊ายบาย อ้าว เออ มั่วอีก บ๊ายบาย นะครับ โอเค หมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> หนึ่งทุ่มกว่า ถ้าดูที่แบตก็คงจะรู้นะครับ คืออาจจะเล่นได้แค่รอบหนึ่งนะอ้าว ยังไงแล้ว แม่ เย่ ได้เริ่มแล้ว ขอเป็นไอเนี้ย ขอเป็นไอเนี้ย ไม่ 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 ใครบ่ได้ช่วยทีนะครับ ถ้าเสียงพูดเบาก็ขออภัยเช่นเคยนะครับโอ้เปลี่ยนตัวยังไงเนี่ย มือใหม่ซะด้วย หน้าใหม่ อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันต้องใช้เงิน นี่ไปลูกเงิน ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะดีแค่ไหนนะครับตอนนี้แบตเหลือสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีใครเห็นเราไหมเนาะ เนียนไหม เนียนไหมนะครับ เราจะเนียนสักแค่ไหนนะครับตอนนี้เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะเรียบร้อยคนแรกของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตายกันเป็นที่เรียบร้อย แม่ ซ้อนกับอีกอันเหรอ ผมนี่ก็เนียนใช้ได้นะครับ เนียนจริงนะ เนียนใช้ได้คือแปะข้างกำแพงเหมือนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือ มัน ไม่มีใครสงสัยไอ้นี่เลยเหรอมันวางอยู่สองอันเนี่ยเนี่ยครับขยับละ โอเคไม่เป็นไรช่างมัน เหลือเวลาเยอะเลย แสงไฟตรงนี้ก็ดูแปลกๆเหลือเวลาสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาเราเจอหรือไม่ เฮ้ย หาไม่เจอ เอามีคนวิ่งแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห วิ่งลุยเลยป่าลาบเลยเพื่อนเพนเลยเพนเรียบร้อย กบปีซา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 นะครับ จัดการเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนเราแป่วแล้วนะครับ แล้วก็ยังเนียนอยู่นะครับ จะเนียนแล้วก็จะเกรียน ยันวินาทีสุดท้ายนะครับ นี่ก็เด็กใหม่เนาะหัดเล่นเรา แล้วก็ ให้อภัยได้นะถ้ารอบแรกเราผ่านเลยแล้วก็นะ มีการแจกของนะครับไม่ใช่ ก็อยากจะบอกไว้เรื่องหนึ่งนะครับคือ ผมอาจจะแจกของด้วยนะครับสำหรับคนที่ อยากได้นะ ของขวัญของผมที่ได้ในวันเด็กนะครับ คือรถบังคับซุปเปอร์คาร์นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่นหรอก ไม่ได้เล่นอะไรล่ะน้องแกะออกมาเล่นแล้วนะครับ จะแจกฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่ขอนะครับ มีอยู่หนึ่งคันจะสุ่มจะรอสุ่มนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใครที่อยู่เอ่อ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตนะ ก็ดีนะเพราะว่าผมจะได้ ช่วยได้ง่ายๆเลยเพราะว่าผมอยู่โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เนาะก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่แถวนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าอยู่แถวนั้นก็ ถ้าอยากได้ได้ของก็มาแถวนั้นก็ได้นะครับ อืม เรียบร้อยได้สิบสามบาทไม่แปดสิบสามนะครับ เร็ว เร็วรอตัวไปที โอเค เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ตอนนี้คนอื่นก็กำลัง เล่นซ่อนแอบกันอยู่ นะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกันดีนะ มันเก็บเหรียญนี้ได้ไหมเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ก็ เด็กใหม่อะนะ เล่นไม่เป็นก็ต้องให้อภัยนะครับ ต้องให้อภัย โอเค สำหรับเรื่องที่บอกนะครับ ก็จะแจกจริงๆนะ คือไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้นี่คือดีเลยนะ ถ้าผมสุ่มได้ใครนี่เอาไปให้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นที่โรงเรียนเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้แบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายครับ ทำแค่นี้หรือเปล่า อือเจ็บมือเลย โอ้เจ็บมือ เจ็บมือ อันนี้หรือเปล่า อือเจ็บมือ ลาก่อน มีไหมของขวัญ นี่ ใช้พลังงานหมดแล้ว โอ้โห เออ เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ